สวัสดีค่ะ ส.วสุธรฟาร์มนะคะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมการทำปุ๋ยคอกนะคะ โดยใช้ขี้ไก่แกลบ หลังจากที่เราปิดฟาร์มนะคะ ขี้ไก่แกลบก็เราก็ปกติก็จะนำไปใส่ใต้โคนต้นปาล์มนะคะ แต่วันนี้เราต้องการที่จะใส่ผักผลไม้ เพราะว่ารอบที่แล้วเราเอาไปใส่ทุเรียนกับเงาะสองอย่างนี้ เราไม่มีประสบการณ์ในการใส่ทำให้ทั้งสองอย่างนี้ พืชทั้งสองอย่างนี้ตายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยนำขี้ไก่แกลบเนี่ยมาหมักทำเป็นปุ๋ยนะคะ เพื่อให้มันย่อยสลายให้สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะคะ อุปกรณ์ต่างๆเราได้เตรียมมานะคะ ก็จะมีปุ๋ยนะคะ ขี้ไก่แกลบ หนึ่งถุงนะคะ หนึ่งกระสอบ แล้วก็น้ำหมักนะคะ เป็น อี เอ็ม นะคะ แล้วก็กากน้ำตาล แล้วก็ปกติเขาจะใช้รำ รำข้าวนะคะ แต่ว่าทางเราเนี่ยจะมีอาหารเหลือเราก็จะใช้เป็นอาหารของไก่ เพื่อจะให้จุลินทรีย์กินเป็นอาหารในการย่อยสลายขี้ไก่แกลบ แล้วก็เพื่อจะให้ขี้ไก่แกลบนี่เปื่อยยุ่ยภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการหมักนะคะ ขี้ไก่แกลบ โดยก็จะมีกากน้ำตาลนะคะ เราใช้กากน้ำตาล แล้วก็ อี เอ็ม นะคะ ผสมกับน้ำพอประมาณนะคะ นี่กะกะกันได้เลยค่ะ ผสมกันเสร็จนะคะ อ่า ทีนี้เราทำการผสมทั้งสองอย่างเข้ากับน้ำ เดี๋ยวเราก็คนนะคะ ใช้คนให้ส่วนผสมมันเข้ากัน มิกให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปราดในขี้ไก่แกลบคนให้ทั่วนะคะ จะใช้มือคนหรือว่าจะใช้จอบก็ได้นะคะ ให้ทั่วอย่าให้ชุ่มน้ำมากนะคะ ให้มันแห้งๆเราใช้ท่อนะคะ วันนี้เราใช้ท่อหมัก ท่อปูนนะคะ ท่อปูนหมัก เห็นไหมคะ เราก็ส่วนผสมทั้งหมดนี้เราต้องคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็หมักประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนจนกว่าเนื้อของ แกลบเนี่ยจะเปื่อยยุ่ยนะคะ